มึงชนกูทำไม เรื่องเล่าเขย่าวขวัญ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ6 ปีที่ผ่านมา คุณเพชรมีเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเด็กอยู่2 คนชื่อคุณเอกับคุณเดียว ในตอนนั้นคุณพ่อของคุณเอเสียชีวิตและจัดงานศพที่บ้านซึ่งอยู่ต่างจังหวัดคุณเพชรกับคุณเดี่ยวจึงต้องเดินทางไปบ้านคุณเอโดยที่ไม่รู้จักเส้นทางมาก่อนแต่คุณเอก็ได้บอกเส้นทางคร่าวๆไว้ก่อนหน้านี้แล้ว คุณเพชรจึงขับรถไปตามทางที่คุณเอบอกโดยมีคุณเดี่ยวนั่งมาด้วย จนไปถึงจุดหนึ่งที่คุณเพชรชักเริ่มไม่มั่นใจ จึงได้ให้คุณเดี่ยวเปิด GPS ในโทรศัพท์ดูและขับตาม GPS ไป เป็นถนนใหญ่หลายเลนสักพัก GPS พาเข้าไปในทางเล็กๆเป็นถนนลูกรังไม่มีไฟสองข้างทางเป็นป่าอ้อยที่เก็บเกี่ยวแล้วจึงเห็นเป็นลานโล่งเตียง คุณเพชรขับรถเข้าไปได้ระยะหนึ่งประมาณ10 นาทีเจอทางสามแยกตัววาย GPS บอกให้เลี้ยวไปทางซ้ายคุณเพชรจึงเลี้ยวซ้าย แล้วตรงเข้าไปเรื่อยๆก็ไปเจอสามแยกอีกทีมีต้นจามจุรีใหญ่อยู่ตรงทางแยก กิ่งก้านแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ GPS ก็ยังบอกให้เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิม ขับไปได้สักระยะก็ไปเจอเข้ากับโรงงานอะไรสักอย่างดูเก่าๆโทรมๆขนาดใหญ่มากอยู่ทางด้านซ้ายมือขับเลยโรงงานไปหน่อยเป็นป่าอ้อยสูงท่วมหัวทั้งสองข้างทางมีซอยอยู่ทางซ้ายมือเป็นซอยเล็กๆที่รถเข้าไปได้แค่คันเดียว ขับสวนกันไม่ได้ GPS บอกให้เข้าไปในซอยนั้นคุณเพชรกับคุณเดียวที่ไม่รู้ทางจึงจำเป็นต้องตาม GPS ไปเรื่อยๆตอนนั้นเวลาประมาณ6 โมงเย็นท้องฟ้าชักเริ่มมืดลงทุกทีคุณเพชรขับตรงเข้าไปเรื่อยๆส่วนถนนก็ชักจะแคบลงทีละนิดจนด้านข้างของตัวรถเสียดสีกับใบอ้อย เสียงดังแกรกแกรกไปตลอดทาง คุณเพชรขับรถเข้าไปได้อีกนิดหนึ่ง ก็มีลุงแก่ๆคนหนึ่งผิวดำคล้ำจู่ๆแกก็เดินถือมีดยาวออกมาจากป่าอ้อยข้างทางคุณเพชรตกใจมากต้องเบรกรถจนตัวโก่ง ลุงคนนั้นเอามีดชี้หน้าแล้วบอกว่าเข้ามาในสวนกูทำไมมึงออกไปเดี๋ยวนี้ คุณเพชรตกใจมากจึงได้ถอยรถยาวออกมาเขาสบถคำหยาบยังเสียอารมณ์อยู่ในรถจนถอยออกมาจากทางแคบๆนั้นได้ ทั้งสองจึงคิดว่าจะขับรถกลับไปทางเดิมก่อนเขาบ่นตลอดทางเพราะฉุนตะแก่คนนั้นยังไม่หายที่ทำให้ตกใจเกือบชน แถมยังมาไล่อย่างกับหมูกับหมาอีก จนกลับมาถึงสามแยกที่มีต้นจามจุรีเวลานั้นท้องฟ้าเริ่มขมุกขมัวปรากฏว่าคุณเพชรเห็นลุงแก่ๆคนนั้นไปนั่งอยู่บนต้นจามจุรีแน่แล้วว่าแกไม่ใช่คนและเหมือนจะมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นที่เห็นแกชี้หน้าและจ้องเขม็งมองมาที่คุณเพชรเขาถึงกับใจหายวูบภาวนาในใจอย่าโดดลงมานะเว้ย พอขับรถใกล้เข้าไปเรื่อยๆลุงที่นั่งอยู่บนต้นไม้ทำท่าจะกระโดดลงมาใส่รถคุณเพชรตกใจเหยียบคันเร่งมิดจนรถพุ่งผ่านต้นจามจุรีมาได้ เขาใจเต้นตุบๆพอมองกระจกหลังก็ไม่เห็นว่ามีสิ่งใดตามมาอย่างที่คิด มีเพียงความมืดที่เริ่มปกคลุมไปทั่วบริเวณ จนขับรถมาถึงทางสามแยกตัววาย แต่แล้วจู่ๆรถที่ขับมาก็เสียการควบคุมและพุ่งลงข้างทางคุณเพชรกับเพื่อนตกใจมากรีบลงมาจากรถปรากฏว่ารถพุ่งไปชนเข้ากับศาลไม้ข้างทางจนพังเละ เวลานั้นคุณเพชรใจเสียแล้วพยายามควบคุมสติถอยรถออกมาจากข้างทางแล้วขับกลับขึ้นไปบนถนนใหญ่คุณเพชรขับรถกลับไปทางเดิมวนอยู่อย่างนั้นพักใหญ่แต่ก็ยังออกไม่พ้นจากจุดที่เคยเป็นป่าอ้อยโล่งเตียงท้องฟ้ามืดสนิทระหว่างขับไปเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างวูบวาบอยู่ตรงหน้ารถเป็นระยะระยะ สิ่งผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้คุณเพชรกลัวมากจนสุดท้ายก็ทนต่อไปไม่ไหวเขาจึงหยุดรถและยกมือท่วมหัวไหว้ปรกๆขอขมากับสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปพอคุณเดี่ยวถามว่าเป็นอะไรคุณเพชรก็บอกเพียงว่าไม่มีอะไร จากนั้นเขาก็ขับต่อไปอีกครู่หนึ่งสุดท้ายก็เจอคุณเอซึ่งขับรถสวนทางมาพอดีทั้งหมดจึงได้พากันออกมาจากที่นั่นพอไปถึงงานศพฟังพระสวดคุณเพชรก็ได้แต่ขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะยังกลัวไม่หายบอกคุณเอว่าเดี๋ยวจะมาอีกทีวันเผาแล้วทั้งสองก็พากันขับรถกลับ คุณเพชรกลับมาถึงบ้านก็มีอาการไข้ขึ้นสูงได้แต่นอนสมอยู่กับที่แล้วคืนนั้นเองคุณเพชรฝันว่ากำลังยืนอยู่ตรงบริเวณศาลที่เขาขับรถพุ่งชนตรงนั้นมียายแก่ๆคนหนึ่งนอนอยู่ข้างศาลเลือดเต็มตัวแกชี้หน้าคุณเพชรแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งว่ามึงชนกูทำไม แล้วยายก็ค่อยๆพลิกตัวใช้สองมือคลานลากลำตัวที่โชกเลือดเข้ามาหาคุณเพชรอย่างช้าๆและพูดซ้ำๆว่ามึงชนกูทำไม มึงชนกูทำไม คุณเพชรตกใจสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมตัวถึงมันจะเป็นแค่ความฝันแต่ก็เป็นฝันที่เหมือนจริงมากเขาเดินลงมาชั้นล่างเพื่อที่จะไปดื่มน้ำแต่เมื่อหันไปทางหน้าต่างตรงห้องครัวปรากฏว่ายายแก่ๆที่เห็นในฝันเมื่อครู่มายืนชี้หน้าอยู่ตรงหน้าต่างทำปากขมุบขมิบเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงคุณเพชรตกใจผงะล้มลงแล้วร่างของยายแก่ก็หายไป เช้าวันรุ่งขึ้นเขารีบไปเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้พ่อฟังพ่อก็พาคุณเพชรกลับไปยังสถานที่เกิดเหตุและทำพิธีตั้งศาลใหม่หลังจากกลับมาถึงบ้านอาการของคุณเพชรก็ดีขึ้นตามลำดับจนเกือบจะหายเป็นปกติคุณเพชรโทรไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอมาให้คุณเอฟังคุณเอบอกว่าลุงที่ถือมีดยาวคนนั้นแกชื่อลุงเลิศโดนงูกัดตายอยู่ในดงอ้อยตรงนั้นเมื่อปลายปีก่อน คงไม่มีใครซวยไปกว่าผมแล้วล่ะครับโดนทีเดียวสองเด้งเลยดีที่รอดมาได้คุณเพชรกล่าว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด